สวัสดีค่ะ เอ๋ Toyota Sure Summit สาขาบางเมืองนะคะ ที่ตั้งของเราอยู่ตรงถนนศรีนครินทร์ก่อนถึงตลาดปากน้ำค่ะ วันนี้เอ๋จะมาแนะนำนะคะ เป็นรถ Toyota Revo ค่ะ เป็นกระบะ4ประตูนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่อง 2.8 ตัว G ตัวท็อปเป็น 4 wheel นะคะ แล้วก็วิ่งใช้งานไปแล้วอยู่ที่ 39,593 กิโลเมตรค่ะ ราคาอยู่ที่ 868,000 บาทค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่ารถรุ่นนี้มีออปชันอะไรบ้างค่ะ ค่ะรถรุ่นนี้นะคะจะเป็นมีฟังก์ชันในส่วนของออปชันเป็น Push Start ค่ะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ มีในส่วนของตัวกล้องหลังนะคะ แล้วก็เกียร์จะเป็นมีในส่วนของ Eco Mode ค่ะ แล้วก็ Power Mode ค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ค่ะ แล้วก็พิเศษของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นตัว 4 wheel ค่ะ ขับเคลื่อน 4 ล้อเป็น4x4 นะคะ เป็นตัวท็อปค่ะ ค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจนะคะ เป็นรถกระบะตัวนี้หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถโทรสอบถามเก๋ได้ค่ะที่เบอร์นะคะ 090 ค่ะ 915 1582 ค่ะ เอ๋นะคะ